สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่องชายหนุ่มเนื้อหอม โดยคุณนาทนะครับ ได้มาเล่าไว้ในช่อง The Ghost Radio นะครับ โดย เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่มาพร้อมกับประสบการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นกับน้องชายของคุณนาท ซึ่งก่อนหน้าที่จะเข้าพิธีอุปสมบท เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่น้องชายประสบอุบัติเหตุหลายครั้ง ติดต่อกันอย่างน่าประหลาด ต่อมาก็พบว่าน้องชายถูก คุณไสยจากหญิงสาวคนหนึ่งที่มีมีเรื่องบาดหมางกัน แม้ว่าจะแก้ไขแล้ว แต่ว่าทั้งคุณนาทและน้องชายเองก็ยังคงเผชิญกับเหตุการณ์ผิดปกติ ระหว่างเตรียมตัวบวชที่วัด เรื่องราวทั้งหมดก็คลี่คลายลงหลังพิธีอุปสมบทผ่านไปด้วยดี ก็ เรื่องราวนี้ก็ลองไปฟังครับ เรื่องราวฉบับเต็มๆเป็นยังไง มีความน่าสนใจยังไงนะครับ ก็ ลองไปหาฟังต้นฉบับกันนะครับ เพราะว่า ถ้าหากท่านยังไม่เคยฟังเรื่องนี้ ท่านจะไม่เข้าใจในเรื่องของประเด็นและอาจสับสนในการสรุปประเด็นของทางช่องเราได้นะครับ อ่ะ ต่อไปมาถึงในช่วงการสรุปประเด็น สำคัญนะครับของเรื่องนี้ ว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้างครับ เริ่มจากประเด็นแรกครับ นั่นก็คือเรื่องของ ผลกระทบจากการใช้โซเชียลมีเดีย โดยการโพสต์ประชดประชันกันไปมาระหว่างน้องชายของคุณนาทและก็แฟนเก่าในโซเชียลมีเดียหลังเลิกลากันแล้วก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำไปสู่ความขัดแย้งและเรื่องราวที่ตามมา แฟนเก่าให้เหตุผลในการเลิกลาว่าน้องชายไม่สามารถ support เธอได้ทำให้น้องชายและคุณนาทประชดประชันด้วยการซื้อบิ๊กไบค์แล้วก็โพสต์ลงโซเชียล การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการเยาะเย้ยซึ่งอาจเป็นชนวนเหตุให้ฝ่ายหญิงเกิดความไม่พอใจอย่างมากการแสดงออกทางด้านลบและการยั่วยุบนสื่อสังคมออนไลน์ก็สามารถสร้างความบาดหมางและนำไปสู่ผลกระทบที่คาดไม่ถึงได้ดังที่อาจเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหนือธรรมชาติในภายหลัง ต่อไป ประเด็นที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมที่น่าสังเกต หลังจากที่น้องชายของคุณนาทซื้อรถบิ๊กไบค์ก็มีอาการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมที่ชัดเจน เช่น อารมณ์เกรี้ยวกราด โมโหง่าย เก็บตัวอยู่ในห้อง แล้วก็ทาสีห้องเป็นสีดำสนิท ในตอนแรกคุณนาทก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร โดยอาจคิดว่าเป็นผลกระทบจากการเลิกลากับแฟน อย่างไรก็ตามอาการเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับเหตุการณ์ประหลาดและการเกิดอุบัติเหตุถี่ๆขึ้น ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมที่ผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ ซึ่งในกรณีนี้เชื่อว่าเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ การสังเกตและใส่ใจต่อความเปลี่ยนแปลงของคนใกล้ชิด ก็จึงมีความสำคัญเพื่อที่จะสามารถค้นพบและก็แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ต่อไป ประเด็นที่สามนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อและผลกระทบของเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องราวของคุณนาทได้นำเสนอในความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์อย่างชัดเจน หลังจากเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้ว พี่สาวของคุณนาทก็ได้นำดวงของทั้งสอง ไปให้พ่อปู่ที่เคารพตรวจสอบ และก็ได้รับการบอกเล่าว่าน้องชายโดนของ ซึ่งลักษณะเนี่ยเป็นโหลแก้ว พ่อปู่ก็ยังระบุว่าของที่อยู่ในห้องนอนของน้องชาย แม้จะไม่พบในตอนแรก แต่ในที่สุดก็เจอโหลแก้วที่มีเศษผ้าสีดำ เส้นผมยาว และเศษเล็บที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า น้องชายก็เล่าว่าหลังจากออกจากรถก็เริ่ม ออกรถนะก็รู้สึกแปลกๆ นอนไม่หลับ ได้ยินเสียงกระซิบ และเห็นผู้หญิงผมยาวชุดดำที่มีออร่ามืดมน นะ เอ๊ะ มัน มัน <laughs> เหตุการณ์เหล่านั้นนะเกิดขึ้นก่อนและ ระหว่างการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้ง พ่อปู่ก็ได้ทำพิธีแก้คุณไสย แนะนำให้นำโหลแก้วไปทิ้งไว้ที่ท่าน้ำวัด เพื่อให้วิญญาณที่อยู่ในนั้นได้รับบุญและก็หลุดพ้น แต่อย่างไรก็ตาม พี่แจ๊คเองก็ได้ตั้งข้อสังเกตนะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่ะอาจมีสาเหตุจากความไม่ชำนาญในการขับขี่รถบิ๊กไบค์ด้วย เนื่องจากเป็นรถที่มีกำลังแรงและผู้ขับขี่อาจยังไม่มีทักษะเพียงพอ เรื่องนี้ก็อยาก อ่า ก็แสดงให้เห็นถึงความ การผสมผสานและความเชื่อส่วนบุคคลเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติและเหตุผลทางกายภาพที่สามารถอธิบายสถานการณ์ได้ ต่อไปประเด็นที่สี่นะครับ ประเด็นสุดท้ายนั่นคือเรื่องของผลของการกระทำและการให้อภัย แม้ว่าเรื่องราวจะเน้นไปที่เรื่องของคุณไสยแต่จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดมาจากการเลิกราและการโพสต์ประชดประชันกันไปมา การกระทำที่ไม่ยั้งคิดและก็การแสดงออกถึงความไม่พอใจก็อาจนำมาซึ่งผลกระทบที่ไม่คาดฝันในท้ายที่สุดแล้ว หลังจากที่ได้มีการแก้ไขปัญหาตามความเชื่อโดยการนำโหลแก้วไปทิ้งแม้ว่าจะทิ้งในวัดที่บวชที่จะบวชนะครับ แต่ก็มีการทำพิธีบวชพิธีกรรมก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีก นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าแฟนเก่าของน้องชายก็มีอาการแย่ลงในภายหลัง ซึ่งอาจถูกตีความได้ว่าเป็นผลจากการกระทำของตนเอง แม้จะมีความเชื่อว่าแฟนเก่าอ่ะเป็นผู้กระทำคุณไสย แต่การที่เรื่องราวคลี่คลายไปในทางที่ดี หลังจากการแก้ไขแล้วและการบวชก็อาจสื่อถึงการปล่อยวางและการก้าวข้ามปัญหาที่เกิดขึ้น ก็จบไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้นะครับ จัดให้เลยสี่ประเด็นเต็มๆเลย ต่อไปก็เป็นช่วง ร่วมสนุกกับทางช่องของเรานะครับ ก็คือการตอบคำถามวัดความจำว่าทุกท่านที่ฟังเรื่องราวนี้มาแล้วเนี่ย จดจำเรื่องราวได้มากน้อยเพียงใดนะครับ โดยเริ่มจากคำถามแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของน้องชายคุณนาท หลังจากซื้อบิ๊กไบค์มีลักษณะอย่างไร ข้อ เอ เริ่มออกไปขี่รถบ่อยขึ้นและใช้ชีวิตอย่างอิสระ ข้อ B เก็บตัวทาสีห้องเป็นสีดำและมีอารมณ์เกรี้ยวกราด ข้อ C สนุกกับการแต่งรถและเข้าร่วมกลุ่มบิ๊กไบค์ คำตอบก็คือข้อ B นะครับ หลังจากซื้อบิ๊กไบค์แล้วน้องชายของคุณนาทก็มีอารมณ์เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เช่น เกรี้ยวกราดโมโหง่ายเก็บตัวและทาสีห้องเป็นสีดำ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ผิดปกติและเกี่ยวข้องกับอิทธิพลของไสยศาสตร์ ต่อไปคำถามข้อต่อไปนะครับ พี่สาวของคุณนาทค้นพบโหลแก้วที่มีของแปลกๆข้างในได้อย่างไร ข้อ A พบโดยบังเอิญระหว่างทำความสะอาดห้อง ข้อ B พ่อปู่บอกให้ค้นหาและพบในตู้เสื้อผ้า ข้อ C น้องชายจำได้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนเก็บไว้และนำมาให้ดู คำตอบก็คือข้อ B นะครับ พี่สาวคุณนาทไปขอให้พ่อปู่ตรวจดวงและพ่อปู่บอกว่าน้องชายโดนของซึ่งอยู่ในโหลแก้วหลังจากนั้นพี่สาวก็ได้ค้นห้องแล้วก็พบโหลแก้วในตู้เสื้อผ้า ต่อไปคำถามที่สามนะครับ หลังจากนำโหลแก้วไปทิ้งแล้วน้องชายของคุณนาทฝันเห็นผู้หญิงชุดดำพูดว่าอะไร ข้อ A ทำไมต้องทิ้งฉัน ข้อ B ขอบคุณนะ ข้อ C ฉันจะกลับมา คำตอบก็คือข้อ B นะครับในวันที่บวชได้สองวันน้องชายฝันเห็นผู้หญิงผมยาวชุดดำโผล่มาแค่หน้าแล้วก็พูดว่าขอบคุณนะก่อนจะสะดุ้งตื่นซึ่งเป็นสัญญาณว่าเธอได้รับบุญแล้วก็หลุดพ้นไป ต่อไป ข้อสุดท้ายนะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับน้องชายและคุณนาทมีลักษณะอย่างไร ข้อ A เกิดจากความไม่ชำนาญในการขับขี่บิ๊กไบค์ ข้อ B เกิดขึ้นซ้ำๆและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆภายในหนึ่งสัปดาห์ ข้อ C เป็นอุบัติเหตุเพียงครั้งเดียวที่เกิดจากความประมาท และคำตอบก็คือข้อ บี นะครับ น้องชายของคุณนาทประสบอุบัติเหตุถึง สี่ ครั้งภายใน หนึ่ง เดือน โดยแต่ละครั้งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นแขนหักสองท่อน ซึ่งทำให้พี่สาวเริ่มสงสัยว่าอาจจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์ก็ได้ ก็จบไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์ประเด็นในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆครับ ที่เข้ามารับฟัง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ